สวัสดีค่ะ บทสนทนานะคะ ลูกค้าและพนักงานเสิร์ฟนะคะ นักเรียนโบ๊ทเป็นพนักงานเสิร์ฟนะ แต่เขาไม่สามารถจะเข้าเรียนได้นะคะโบ๊ทก็ทำเป็นข้อมูลพร้อมกับคำอธิบายส่งให้เขานะคะ พนักงานอยู่ที่ร้านเนี่ยที่อเมริกานะคะ ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่โบ๊ทเคยไปกินอาหารที่ร้านเนี่ย พนักงานเขาจะไม่ได้ออกมาต้อนรับลูกค้านะคะ จะมี host อยู่ มีบางร้านที่เคยไปอยู่ต่างรัฐนะคะ ต่างรัฐหมายถึงไม่ใช่รัฐที่โบ๊ทอยู่ รัฐที่โบ๊ทอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ร้านที่ไปมี host อยู่ที่เคาน์เตอร์หน้าร้านเลยเนี่ย เขาก็จะพาไปนั่ง ร้านที่โบ๊ทไปในต่างรัฐเนี่ย เป็นเมืองที่ผู้คนไม่ได้เยอะมากโบ๊ทคิดของโบ๊ทเองนะ เพราะตอนที่ไปเนี่ย ก็ไม่มีคนเยอะหรอก พนักงานเป็นคนมารับเองนะคะ เขาก็จะดูแลพาไปโต๊ะ ทั้งรับอาหารด้วยนะคะ มาดูบทสนทนานะคะ พนักงานก็ทักทายนะคะ Good evening, sir. Sir นี่คือลูกค้าผู้ชาย ถ้าลูกค้ามามากกว่าหนึ่งคนเนี่ย เราก็ไม่ต้องพูด sir พูด miss หรือเรียกอะไรก็ได้ เราก็พูดแค่ทักทาย good evening, good morning, good afternoon ได้เท่านี้นะคะ Welcome to Stanley House. Stanley House เป็นชื่อร้านนะคะ Welcome to บัวลอย Restaurant สมมุติ <laughs> ร้านอาหารไทยชื่อบัวลอยอ่ะ Can I help you? ประโยคนี้นะคะโบ๊ทไม่เคยได้ยินใครถามเลย เขาจะถามไปเลยว่ามากี่คน How many people? เขาจะถาม how many people, how many parties? อันนี้คือที่โบ๊ทเคยได้ยินนะ หรือเขาไม่ต้องถาม เราบอกเองตอนที่โบ๊ทไปเนี่ยโบ๊ทก็จะบอกไปเลยว่า two people, please โบ๊ทก็จะพูดเข้าไปเขาก็จะพาไปเลยนะคะ ในบทสนทนานี้นะคะ ลูกค้าชื่อเจสัน ลูกค้าถามว่ามีที่นั่งสำหรับสองคนไหม หรือเรามากันสองคน ในภาษาไทยเนี่ยจะพูดยังไงก็ได้นะคะ ประโยคเขาก็คือ Can we have a table for two, please? Can we have a table for two, please? อันนี้คือลูกค้าบอกว่าฉันมากันสองคน ขอที่นั่งหน่อย จะแปลแบบนี้หรือไม่แปลก็ได้นะ ภาษาไทยเป็นภาษาเราเองนะคะ การที่ลูกค้าพูดเขาก็พูดแค่รู้ว่าฉันมากันสองคนไงเธอ เธอก็พาฉันไปนั่งที่สองคนนั่นแหละ แล้วแต่เธอนะ ร้านที่อเมริกาที่โบ๊ทมีประสบการณ์ไปเนี่ย เขาจะไม่เดินไปเอง ลูกค้าต้องรอให้พนักงานพาไปนะคะ ลูกค้า Please come this way. Please มี please สอง please เลย <laughs> สุภาพมาก มาทางนี้เลยค่ะ มาทางนี้เลยครับ คือให้ตามมาไงแล้วก็คราวนี้มาสั่งนะคะ Are you ready to order now? โดยทั่วไปจากประสบการณ์ตัวเองนะ เขาจะยังไม่ถามว่าพร้อมที่จะสั่งหรือยัง เขาจะให้เราออเดอร์เครื่องดื่มก่อน โดยทั่วไปนะ แต่นี้ตามบทสนทนาก็ตามนี้ไปก่อนนะคะ Are you both ready to order now? พร้อมสั่งหรือยังคะ แสดงว่าเขามีเมนูดูแล้ว บางร้านเนี่ยก็จะมีเมนูอยู่ที่โต๊ะเลย บางร้านพนักงานเอาเมนูมาให้ลูกค้าพร้อมกับทักทายนะคะ ลูกค้าชื่อเจสันบอกว่า Yes, we are ครับ เราพร้อมที่จะออเดอร์แล้ว Can we have the Sunday roast with vegetables and chicken salad, please? อันนี้คือชื่อเมนูนะคะ ร้านอาหารไทยก็ต้องรู้จักชื่อเมนูอาหาร และหลาย ๆ ครั้งเนี่ย พนักงานก็ต้องอธิบายเกี่ยวกับเมนูอาหารหรือวันนี้มีเมนูอะไรพิเศษอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอธิบายไปค่ะ พนักงานก็บอกว่า Would you like anything to drink with your meal? จะดื่มอะไรไหมครับ นั่นเองก็คือแบบจะดื่มอะไรกับอาหารของคุณอย่างเงี้ยก็คือถามถึงว่าจะดื่มอะไร พนักงานก็บอกว่า Two glasses of white wine, please. เอาไวน์ขาวสองแก้ว อันนี้พนักงานบอกนะคะ Two glasses of white wine, please นะ wine ต้องขึ้นจมูกนะคะ wine นะ เมื่อกินเสร็จเรียบร้อย ร้านที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่นะ พนักงานเขาก็จะเดินมาเช็คเป็นระยะระยะเขาจะมาถามว่า everything okay หรือ how's everything เขาจะไม่พูด everything okay เขาจะถามว่า how's everything? ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่า good, very good, delicious เราก็จะชมอาหารไปนะคะ เขากลับมาเห็นเรากินหมดแล้วเขาก็จะกลับมาอีกรอบนึงแล้วเขาก็จะเก็บจานไป แล้วเขาก็จะถามว่า Would you like to see the dessert menu? Dessert อย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ถามว่าจะดูเมนู dessert ไหมหรือจะรับของหวานอะไรไหม ร้านที่บดไปส่วนใหญ่เนี่ย จะมีเป็นเมนูเครื่องดื่มของหวานอาหารอยู่ที่ร้านแล้ว แล้วเขาก็ไม่ต้องมาถามว่า you จะเอาเมนูไหม เขาถามเลยว่า you จะเอา dessert ไหมนะคะ you จะเอา Would you like any dessert อย่างเงี้ย เพราะมีเมนูอยู่บนโต๊ะแล้วไง ลูกค้าก็บอกว่า No thanks ไม่เอา พอแล้วไม่ครับเงี้ย Can we have the bill, please? Can we have the bill, please? ก็คือคิดเงินได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบทสนทนาในหน้านี้นะ Good evening, sir.
Welcome to Stanley House. Can I help you? Can we have a table for two, please? Please come this way, please. อันนี้ใช้ please สอง please เลย <laughs> สั่งอาหาร Are you both ready to order now? Yes, we are. Can we have the Sunday roast with vegetables and chicken salad, please? Would you like anything to drink with your meal? Two glasses of white wine, please. After meal. อันนี้คือกินเสร็จเก็บจานไปแล้ว Would you like to see the dessert menu? No, thanks. Can we have the bill, please?